อุบัติเหตุจากการดำเนินงานยกเหล็กเส้นกำแพงกันดินหรือว่า D-Wall มันร่วงลงมาขณะปฏิบัติงานในพื้นที่ก่อสร้างสถานีวงเวียนใหญ่ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ โดยเหตุการณ์นี้มีข่าวเศร้าเกิดขึ้นนะคะ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็ไปโรงพยาบาลสุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ได้สั่งการให้ผู้จ้างระงับการปฏิบัติงานที่ใช้เครนทั้งหมดโดยทันที
ทางกระทรวงคมนาคมรัฐมนตรีว่าการคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับเมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น2รอบนี้นะครับยืนยันว่าทางกระทรวงคมนาคมกำลังไปดำเนินการตรวจสอบหลังจากนี้จะมีการคุมเข้มให้บริษัทที่รับเหมาก่อสร้างที่รับงานจากทางภาครัฐมานะครับต้องมีการให้คะแนนแล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้ามีคะแนนติดลบไม่ถึงเกณฑ์ก็จะไม่มีสิทธิ์ร่วมประมูลในโครงการของรัฐบาล